สวัสดีครับ สวัสดีพี่ท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับ ในรอบเช้าของเรามาพบกับพี่อีกแล้วนะครับ ในชุดนี้ก็นะครับดูดิดูยังอยู่ในซองเลยพี่ในเงี้ยพี่พี่ลองดูนะยังอยู่ในซองเลยพี่นะครับไม่ได้แกะเลยนะครับมาถึงก็จัดให้เลยแล้วกันนะครับในช่วงเช้าๆของเรานะครับเบาๆครับพี่กับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับครับรับชมแล้วฝากกดถูกใจในคลิปคลิปนี้ไว้ด้วยนะพี่นะไว้เป็นกำลังใจกันนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อผมขึ้นตั้งแต่เริ่มต้นเลยพี่เนี่ยสายด่วนสายตรงเข้ามาหาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอนะครับลองดูสิพี่นะครับวันนี้มีอะไรพี่ๆได้ได้เลือกได้รับชมกันบ้างนะครับเดี๋ยวผมเริ่มให้แล้วกันพี่นะครับสำหรับรายการแรกนะครับนะรายการแรกนะพี่นะนะครับ ดูเนื้อเนี่ย อันนี้เป็นเมฆพัด ปางซ่อนหาเนื้อเมฆพัดนะครับไม่ใช่เมฆสิทธิ์นะอันนี้เป็นเมฆพัด แนววัดอนงครับพี่นะครับเนื้อเมฆพัด แห้งแก๊ก นะครับได้ได้เดิมด้วยดีเนี่ยได้เดิมได้ธรรมชาติแล้วผิวนี่แมงอย่างกับปีกแมงทับเลยพี่ดูดิ นี่เอียงให้ดูเนี่ย โอ้สวยเดิมเลยนะสวยเดิมเก่าธรรมชาติ เอาสามร้อยบาทนะครับรายการแรกของเรานะพี่นะสามร้อยบาทนะครับนี่มาค่อยๆไล่ให้ดูนะครับค่อยๆไล่ให้ดูพี่นะครับหลวงพ่อมุ้ย นะครับพ่อมุ้ยดอนไล่ นะครับหลวงพ่อมุ้ยดอนไล่ สุพรรณบุรีพี่ โหพี่ดูรอยหล่อดิ แค่หล่อแบบนี้ก็กินขาดแล้วพี่นะครับพี่จ๋าหล่อแบบนี้ก็กินขาดแล้วพี่ นะครับหลวงพ่อมุ้ยดอนไล่ สุพรรณบุรีพี่ สามร้อยบาทนะครับพ่อมุ้ยดอนไล่พี่นะพระเดิมดูง่ายสบายตานะครับพ่อมุ้ยดอนไล่นะ พ่อมุ้ยดอนไล่ครับพี่นะครับพระเปิดโลกนะครับนี่ดูนี่ยืนต่อนะครับเป็นไงแร่มะขามงามจับใจนะครับพี่จ๋าแร่มะขามงามจับใจครับพี่นะครับเปิดโลกยืนต่อ พี่ดูเนื้อดิ เห็นไหมพี่ดูเนื้อดิเอา สามร้อยบาทนะครับยืนต่อกำแพงเพชรพี่เรียมเดิมด้วยนะ นะครับยืนต่อกำแพงเพชรครับพี่นะครับเรียมเดิมด้วยนะนะครับแล้วก็รูปหล่อนะครับองค์นี้ครับพี่นะครับพิมพ์นิยมครับพี่ เอาดูพิมพ์ดูทรงได้นะครับพิมพ์นิยมหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับพี่ นะครับพี่พี่จ๋าพิมพ์นิยมนะดูเนื้อได้ เนื้อเดิมเนื้อธรรมชาติครับพี่หิ่งหิ่งแห้งแห้งเดิมเดิม สามร้อยบาท นี่ครับดูได้นะครับดูพระเราได้นะครับในชุดชุดนี้อ่าแล้วก็องค์นี้พี่นะองค์นี้จะเป็นของหลวงปู่สุขครับพี่นะครับแจกแม่ครัวรูเสียบเดิมนะครับหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่า นี่ดูเนื้อดิ นะครับปู่สุขนะปากคลองมะขามเท่า แจกแม่ครัว สามร้อยบาท นะครับสามร้อยบาทแล้วก็องค์ต่อไปครับพี่นะครับพระสมเด็จองค์นี้นะครับเป็นบางขุนพรหมนะครับสังกติหูช้าง สมเด็จบางขุนพรหมนะ นี่สังกติมีหูครับพี่นี่ครับโอ้โหพี่คาบลงกูเดิมๆเห็นไหมนี่ดูคาบกรุได้เลยเนี่ย นะครับคาบร่องรอยการลงกุนะครับเดิมๆเลย องค์นี้ขอห้าร้อยบาทนะครับบางขุนพรหมครับพี่นะครับพิมพ์สังคติมีหูนะครับขอห้าร้อยบาทนะครับใส่ซองได้เขียนราคาได้เลยพี่นะครับพี่จ๋าใส่ซองได้เขียนราคาได้เลยพี่เอาไปห้าร้อยบาทนะครับไปต่อนะครับยังไม่จบหรอกพี่นะครับพระเราวันนี้ แน่นๆฐานนะดูด้านล่างบ้างนะครับมเหสวน โอ้สวยจริง นะครับพี่ดูเนื้อมเหสวนเนี่ยดูเนื้อชินเนี่ยมีทองบางๆเลยเนี่ย นะครับมีคราบทองบางๆเลยพี่ มเหสวนเนื้อชิน เห็นไหมแห้งเก่าเดิมและธรรมชาติ นะครับมเหสวนเนื้อชินองค์นี้เอา องค์นี้สวยนะนับองค์นี้ได้สวยได้เดิมเลยพี่องค์นี้เอาไป เนี่ยทองเดิมๆเลยเอาไปห้าร้อย นะครับพระมเหสวนองค์นี้นะพี่นะนะครับขอห้าร้อยบาทนะครับ เดิมและธรรมชาตินะครับพี่พี่จ๋าเดิมและธรรมชาติเอาไปห้าร้อยบาท นะครับ ห้าร้อยบาทแล้วก็ โหพี่ดูสมเด็จองค์นี้เนี่ยนะครับอันนี้ได้ได้เขาเรียกว่าได้แห้งได้หิ้งเลยนะเนี่ย ได้พี่ดูคราบดิ เอาดูเนื้อด้านในดิไม่ใช่ปูนปลาสเตอร์แน่นอนนะครับไม่ใช่ปูนปลาสเตอร์แน่นอนพี่ดูเนื้อด้านในได้ โอ้ยพระได้ได้ธรรมชาติ นี่ดูได้นะครับพระได้ธรรมชาติเลยพี่เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะ นะครับเป็นพระสมเด็จวัดละโอ้เนื้อหิ้งมากอ่ะ องค์นี้นะพี่นะเอาไปสามร้อยนะครับเออสามร้อยบาทนะครับยังไงก็ยังแบ่งปันกันอยู่นะครับนะพี่พี่จ๋าเออยังไงเราก็ยังแบ่งปันกันอยู่กับพี่นะครับไปต่อเลยนะครับองค์นี้ผมว่าน่าจะเป็นเอ่อเนื้อแร่ไหมพี่เคยเจอไหม เนื้อชินไหมหรือเนื้อแร่เนื้อชินหรือเนื้อแร่พี่ดูเนื้อเขาเดี๋ย อ๋อเป็นไงพี่นะครับเคยเจอไหมล่ะนะครับเป็นไงพี่ในเฉลี่ยเครื่องของเราหาได้เดี๋ยวดูเนื้อเนี่ย นะพี่พี่จ๋าพี่ลองดูเนื้อเนี่ยรั่นล้าวร้าวรั่นนะครับเออรั่นล้าวได้ล้าวรั่นนะครับ ปูสุกปากคอมะขามเท่าเนื้อแปลกๆแบบนี้เราไม่เคยเจอนะ เอาห้าร้อยบาทนะครับ นี่พี่นะครับเชื่อผมเถอะนะครับไม่มีอีกแล้วนะครับอยู่กับผมไม่เจอของแปลกเยอะนะครับอ่าอยู่กับผมนะพี่นะนะครับเจอของแปลกอีกเยอะนะครับราคานี้นะเบาๆก็พี่เอาไปห้าร้อยบาทนะครับ ไปต่อครับพี่นะครับองค์ต่อไปนะครับเหรียญเหรียญนี้ก็เดิม นี่ครับนะครับอันนี้จะเป็นเหรียญปีหนึ่งห้านะครับ โอ้พี่ดูพิมพ์เดี๋ยว กิ๊บเลยนะเห็นไหม เห็นไหมดูหน้าดูตาดูพิมพ์ดูทรงเนี่ยนะครับ หลวงพ่อวิบูลย์วชิรธรรมนะพี่นะหลวงพ่อสว่างนะครับดาวเทียม เนี่ยดาวเทียมนะ เนี่ยเจาะปิ้นเจาะเดิมเจาะธรรมชาติเนี่ย ดาวเทียมนะครับองค์นี้เอา เอาเก้าร้อยบาท นะครับสวยเดิมจริงพี่เนี่ย หลวงพ่อสว่างเพิ่งได้มาเลยพี่นะอยู่ในถุงอยู่ในเดิมๆเนี่ย นะครับอยู่ในถุงกันเดิมๆเลยพี่นะครับมาจัดให้ในช่วงช่วงเช้าๆของเรานะเอาไปเก้าร้อยบาทนะครับ เก้าร้อยนะครับนี่ยังไม่จบในพี่นะเอ้ยนี่ยังไม่จบนี่ไปกันยาวๆไปเลยนี่ครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นของหลวงปู่ทวดครับพี่นะครับอันนี้จะเป็นวัดสำเภาเชยนะดูได้เนี่ยรอสอสองสองศูนย์เนี่ย วัดสำเภาเชยนะครับวันนั้นผมก็ได้โลหะมาองค์นึงนะครับนะเป็นเนื้อโลหะนะครับเป็นเตารีดเนื้อโลหะวัดสำเภาเชยนะครับอันนั้นก็จะต่อโค้ดนะครับอันนี้จะเป็นเนื้อว่านเนี่ยพี่แล้วมีเพชรหน้าทั่งนะเห็นไหมแล้วมีเส้นเกษาด้วยเนี่ยวัดสำเภาเชย นะครับนี่ครับพี่ผมไม่ได้มั่วนะอ่านดูได้นะครับเอออ่านดูได้ วัดสำเภาเชยเอา เอาไปสี่ร้อย สี่ร้อยบาทนะครับพระแท้ๆดูง่ายๆนะครับในรอบเช้าๆของเรานำมาแบ่งปันพี่สมาชิกนะครับสี่ร้อยบาทนะครับวัดสำเภาเชยนะสำเภาเชยสี่ร้อยนะครับแล้วก็องค์นี้เลยนะครับสวยจริงนะครับองค์นี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมครับพี่ นะครับเหรียญหลวงปู่ทิมปีหนึ่งเจ็ดนะครับเจริญพรบนนะครับเจริญพรบนนะจ๊ะพี่จ๋าแนววัดพระหัตถ์ไร่ระยองครับพี่แนวเรียมเงินนะ นะเป็นเนื้อรองพิมพ์ครับพี่นะครับอ่าเป็นรองพิมพ์ครับพี่นะครับ เอา เจ็ดร้อยบาทนะครับขอราคาเดียวนะพี่นะนะครับขอเจ็ดร้อยบาทนะครับสำหรับเหรียญหลวงปู่ทิม ในช่วงเช้าๆของเรานะครับชุดนี้บอกคำเดียวเลยว่าโอ้โหเด็ดๆมากนะครับเออเด็ดๆมากนะครับต้องจัดอะเจอไม่จัดไม่ได้นะพี่นะนะว้าวุ่นเออว้าวุ่น นี่ดูนี่องค์นี้เนี่ย เฮ้นางเนี่ยนะครับเออดูนางนี่พี่นะครับนางพิมพ์เล็กถ้าเนื้อธรรมดาเราก็ไม่ชอบอยู่แล้วพี่ดูเนื้อสิเออพี่ดูเนื้อสิเนี่ย นะครับนางพิมพ์เล็กก็พี่ดูเนื้อนี่คือเนื้อเดิมๆที่เราได้มานะ คือราคาไม่ได้หลักพันเลยนะร้อยต้นๆนะครับเออร้อยต้นๆนะครับดูเนื้อแล้วกันเนี่ยราคาห้าร้อยไม่คว้าเหรอพี่ดูเนื้อดิ โอ้โหนางพญานะครับตะกันยังอยู่เลยแบบรอยเขาเรียกรอยลาดินอะเนี่ย โอ้โหพี่เดิมๆนะครับได้มานะเอาไปห้าร้อยบาทนะครับแบ่งให้ ใส่ซองได้เขียนราคานะครับวันนี้นะครับก็จะมีหลากหลายราคาพี่ๆได้เลือกได้ชมกันเลยพี่นะครับใครไวใครได้นะผมบอกก่อนนะนะครับเออใครไวใครได้นะนะครับเราก็นี่ครับพี่เหรียญหลวงปู่ทวดนะครับมันไม่ใช่พระย่อยนะที่ผมนำมาให้นะครับดูเนื้อพระดิอ่าดูเนื้อพระดูหน้าพระดินะครับองค์นี้จะเป็นรุ่นอ๋อน่าจะเป็นประมาณว่ารุ่นเลื่อนสมณศักดิ์เนี่ยดูดิมาข้ามเหนือข้ามใครพี่ปีศูนย์แปดนะครับหลวงปู่ทวดนะครับปีศูนย์แปดนะ เดิมจริงพี่เดิมแบบธรรมชาติเลย เอาห้าร้อยบาทนะครับเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดเลื่อนสมณศักดิ์เนี่ย มาพร้อมกับคราบเหงื่อคราบใครที่ยังไม่ได้ชำระล้าง นะครับเนี่ยดูดิ คราบเหงื่อคราบใครที่ยังไม่ได้ชำระล้างก็จัดให้นะครับเอาห้าร้อย เบาๆนะครับเออเบาๆแบบเร้าใจนะครับเอาไปห้าร้อยบาทนะครับก็ไปเรื่อยๆครับพี่นะครับไปกันเรื่อยๆนี่เนื้อว่าน นะครับซึ่งพี่ๆท่านใดที่ชื่นชอบเนื้อว่านก็ไม่น่าพลาดโดยเด็ดขาดสำหรับองค์นี้นะ นะครับสำหรับเนื้อว่านนะ นี่ครับพี่นะครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์พระรอดนะครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะพิมพ์พระรอดครับพี่สวยเดิมแบบต้องใช้คำว่าสวยเดิมแบบธรรมชาติเนี่ยครับเออพี่จ๋าสวยเดิมแบบธรรมชาติ เนี่ย โอ้โหอย่างนี้ไม่เดิมเหรอ พิมพ์พระรอด สามร้อยมาโปรโมชั่นให้ในช่วงเช้าสามร้อยบาทนะครับปู่ทวดพิมพ์พระรอดนะ สามร้อยนะครับสามร้อยแล้วก็เทวรูปช้างเนี่ย เนื้อสำริดนะที่มาให้เนี่ยในดูเนื้อเดี๋ย สำริดนะครับเทวรูปช้างครับพี่พิมพ์ปั้น เนี่ยครับเทวรูปช้างพิมพ์ปั้นนะครับศิลปะนครศรี นี่ดูช่อเห็นไหมขู่ความเก่านะครับนะความเก่าเขาบ่งบอกอยู่แล้วพี่นะครับความเก่านะเอาห้าร้อยบาทนะครับเทวรูปช้างพิมพ์ปั้นครับพี่นะครับศิลปะนครนะครับเอาห้าร้อยบาทนะครับมาที่พี่นะครับราคานี้นะเช้าเช้าของเรานะครับมา เด็ดๆทั้งนั้นเลยนะนี่ครับเออเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะเช้าเช้าเนี่ยนี่ครับสวยๆทั้งนั้นเลยพี่นี่พระคงดำเนี่ย ดูเนื้อเนี่ย พระคงดำกรุเก่าเนี่ย โอ้โหเป็นเส้นเลยพี่เห็นไหม นะครับเป็นเส้นเป็นสันเป็นแท่งเลยนะครับพระคงดำนะ เนี่ยอย่างนี้ไม่เดิมได้ไงเนี่ย พระคงดำ ลำพูนเนี่ยพี่ โอ้โหสวยเดิมธรรมชาติสามร้อยบาทนะครับพระคงดำนะ เนี่ยพระคงดำต่อเนื่องด้วยนะครับพระคงสีธรรมดาเลยนะครับเรามีสององค์นะครับองค์นี้ก็น่าดู เดิมเดิมเหมือนกันนะครับเห็นไหมดูพื้นผิวดิอันนี้แห้งแกลกนะครับเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมดูคราบดิร่องรอยลายนิ้วมือ นะครับดูคราบแล้วดูร่องรอยลายนิ้วมือ นี่อยู่ในกรอบเดิมด้วยพี่ ห้าร้อยบาทนะครับ มานะครับนะผมบอกแล้วมีสองเวอร์ชันให้พี่ๆได้เลือกนะครับนะมีสองเวอร์ชันให้พี่ๆได้เลือกนะครับ องค์นี้จะเป็นพระนอนครับพี่บางขุนพรหมนะครับนะพระนอนบางขุนพรหมครับพี่ สวยเดิมธรรมชาติ นะครับพระนอนบางขุนพรหมนะ สวยเดิมและธรรมชาติ เนี่ย แนวพระนอนบางขุนพรหมผมจะเจอแบบนี้นะพี่นะยังไงก็ต้องจัดนะครับเออถ้าเจอแบบนี้นะยังไงผมก็ต้องจัดนะไม่จัดไม่ได้ พี่จ๋า ไม่จัดไม่ได้ เนี่ย นะครับสวยเดิมธรรมชาติ นะครับอ่าสวยเดิมธรรมชาติ นะครับองค์นี้เอา เอาไป เอาไปเท่าไหร่เดียว เอาไป สามร้อยบาทนะครับเออนะครับราคาแบ่งอะพี่ไปสามร้อยนะครับแล้วก็วัดพับ วัดพับเนื้อสวย นี่ครับพี่ นะครับวัดพับเนื้อสวย นี่ครับพี่นี่ครับนะเออนี่ครับพี่วัดพับเนื้อสวย เนี่ย เนี่ยพี่เนี่ยครับ เนี่ยสวยเดิมและธรรมชาติ วัดพลับนะพิมพ์ใหญ่นะดูเนื้อดิ เอาห้าร้อยครับพี่เนี่ยวัดพลับนี่กรอบเดิมนะ วัดพลับนี่กรอบเดิมนะพี่นะนะครับเออเดิมเดิมมาเลยนะเอาไปห้าร้อยบาทนะครับสำหรับวัดพับ แหม่เดิมและธรรมชาตินะครับเออเดิมและธรรมชาตินะครับอ่าองค์ต่อไปครับพี่นี่ครับอือนี่ดูนี่นะครับดูเนื้อดิอันนี้โซนผมดูแล้วน่าจะเป็นทองโซนของ อยุธยาไม่อยุธยาบ้านกลางแน่นอนนะครับเนื้อแบบนี้นะแนวโซนอยุธยาผมว่านะ ยอดขุนพลองค์เนี้ย นี่ดูเนื้อพระแบบเนี้ยพี่นะครับตัดไปได้เลยครับว่าเก๊อะดูเนื้อได้เลยเนี่ย เนี่ยครับเพิ่งได้มาเลยพี่อันนี้นะ ใครพี่ๆท่านใดที่รู้ที่นะพระสวยสมบูรณ์ด้วยไม่บิ่นไม่หักไม่ซ่อมพระอยู่ในสภาพสวยเลยเนี่ย นะครับเออเป็นพระขุนแผนครับพี่นะครับเอาห้าร้อยบาท คืออย่างเงี้ยพี่พระอยู่ในฟอร์มเดิมนะครับนะเออฟอร์มเดิมเดิมเดิมเลยเอาเดี๋ยวขออนุญาตใส่ซองเล็กๆหน่อยนะครับเออใส่ซองเล็กหน่อยพี่นะครับจะได้ไม่กินพื้นที่นะครับเอาไปห้าร้อย ซึ่งพี่ๆท่านใดอยากได้พระเดิมๆไว้ใช้พุทธคุณนะผมแนะนำองค์นี้นะเอาห้าร้อยบาทนะครับ เหรียญหลวงพ่อแดงครับพี่นะครับเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐครับพี่ นะครับเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะพี่นะนะครับนี่ดูเนื้อดูพิมพ์ดูทรงดูธรรมชาติเนี่ย หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐพี่ดำเดิมดำธรรมชาติ เห็นไหมเนี่ยรอยเจาะปิ้นเจาะเดิมนะ เอาสามร้อยพ่อแดงนะสามร้อยบาทนะครับ พ่อแดงสามร้อยครับพี่นี่ครับพระกิ่งองค์นี้นะครับเป็นพระกิ่งแบบดำเดิมๆนะ นี่ครับเป็นพระกิ่งที่แบบว่าดำเดิมๆนะนี่ครับองค์นี้เป็นพระกิ่งหลวงปู่โตะ นี่ครับพระกิ่งนะ องค์นี้เป็นพระกิ่งของหลวงปู่โตะครับพี่หลังยัน นี่ดูเนื้อเดี๋ยว นี่ครับอ่าพระกิ่งหลวงปู่โตะหลังยันนะ เอาห้าร้อยบาท นี่ครับพระกิ่งหลวงปู่โตะครับพี่ นี่ครับปู่โตะขอห้าร้อย โอ้ปู่โตะสวยมากนะครับโอ้จริงสวยเดิมๆสวยผิวหิ้งเลยดินะครับไม่ได้สวยแบบว่าเพิ่งไปหมักมาใหม่นะครับสวยแบบนั้นเราไม่เอานะครับนี่องค์นี้ องค์นี้ถือว่าเล่นกันยาวๆเลยนะนะครับพระอยู่อีกหลายรายการบอกแล้วว่าได้พระมาช่วงเช้าได้มาเยอะพอสมควรเหมือนกันเนี่ยดูเนื้อเนี่ย อันนี้จะเป็นหลวงพ่อเพชรพิจิตรครับพี่เนี่ยครับหลวงพ่อเพชรพิจิตรครับพี่ นี่ดูเนื้อเนี่ย เอา เอาไปสามร้อย สามร้อยบาทนะครับหลวงพ่อเพชรนะพิจิตรครับพี่สามร้อยนะครับสามร้อยแล้วก็นี่เลยนะครับองค์นี้เป็นขนมเปี๊ยะโอ้โหเดิมดูง่ายสบายตาพี่ดูเลย นี่ขนมเปี๊ยะแล้วดูด้านหลังนะนี่คือธรรมชาติเลยเห็นไหม นี่คือธรรมชาติของพิมพ์ขนมเปี๊ยะเลยพี่เอาห้าร้อย นี่ขนมเปี๊ยะนะดูเนื้อดิ เนื้อแบบเขาได้แร่มะขามขึ้นเป็นจ้ำแล้วดูธรรมชาติได้เลยเนี่ยไม่ใช่แบบพระทั่วๆไปที่เป็นรอยนิ้วมือยุบๆไปนะ คนละแบบกันนะครับเออคนละแบบกันนี่เอาห้าร้อยนะครับ เราจัดให้นะพี่นะจัดให้แบบสุดๆเลยพี่เอ้ยสุดๆแบบฉุดไม่อยู่เลยวันนี้นะครับโอ้ราคาแบบเนาะนี่ระยงนี่ องค์นี้น่าจะเป็นประมาณแบบเป็นเป็นเนื้ออะไรอ่ะเป็นเป็นไม้ไหมมีรอยจานหลังด้วยนะครับเป็นไม้หรือเป็นผงคุกรักโอ้ยผงคุกรักครับพี่ เนื้อผงคุกรักพิมพ์ใหญ่ หลังจานหลังยันด้วยดิ นี่ หลังยันด้วยดิพี่เอาสามร้อย พระปิตาเนื้อผงคุกรักพิมพ์ใหญ่พระพระแท้แล้วล่ะพี่นะแต่ผมหาสำนักไม่เจอเออหาพระอาจารย์ไม่เจอพระอาจารย์ท่านใดสร้างนะครับเหรียญหลวงพ่อผาง นี่พี่ดูเนื้อดิหลวงพ่อผาง นะครับหลวงพ่อผางวัดอุดมคงคาคีรีเขตนะครับปีหนึ่งเก้า เอาสามร้อยรุ่นพิเศษ สามร้อยบาทนะครับหลวงปู่ทวดครับพี่นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์พระรอด นะครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะ นะครับพิมพ์พระรอดเนี่ย ด้านหลังครับพี่นะครับมีการต่อโค้ดไว้ด้วย เนี่ย ที่ไหนอะ เนี่ยครับอ้าวที่ไหนอะพี่ สามร้อยบาทนะครับเออสามร้อยบาทไป นะครับแล้วก็วัดเกตเนื้อเนื้อสวยกว่านี้ไม่มีนะดูเนื้อเนี่ย นี่เจ็ดชั้นเนี่ย เนี่ยครับเจ็ดชั้นนี่พี่ดูเนื้อดิแนววัดเกตเดี๋ยวดูช่วงใบหูท่านดิเห็นไหมค่าแป้งเดิม เนี่ยครับเออค่าแป้งเดิมพระอยู่ในฟอร์มอยู่ในโซนสวยเลยพี่ เนี่ยพระอยู่ในฟอร์มอยู่ในโซนสวยเลยพี่นะครับเนื้อหนึกนุ่มดูง่ายสบายตา เห็นไหมเนื้อหนึกนุ่มดูง่ายสบายตา เนี่ยสายคลิกเลยเนี่ยวัดเกตโอ้โหพิมพ์ยังสวยกระท้อนนิดเดียวตรงนี้ เอา เอาไปห้าร้อยบาทนะครับวัดเกตนะ สวยเดิมธรรมชาติพี่ขอห้าร้อยแล้วกันองค์นี้ นะครับนะโอ้โหบอกเลยว่ายังหวั่นไหวเออช่วงเช้าของเรานี่นะยังหวั่นไหวแล้วก็ขี่เม่นนะฮะนี่เม่นเดิมครับพี่นะแกะจากกรอบนะครับอุดยังอยู่นะครับเออทางเราแกะออกจากกรอบเลยพี่อุดยังอยู่นะครับดูรอยแกะดินะ เห็นไหมดูดิรอยเวิ้งเวิ้งเออรอยเวิ้งเวิ้งนี่พี่นะครับรอยแกะยังอยู่เลยนะครับองค์นี้หลวงพ่อปานนะ ขี่เม่นนะครับบัวนี่เป็นเม็ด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 เลยพี่นะครับพื้นผิวเดิมพระเดิมเดิมเลย ห้าร้อยบาทนะครับ หลวงพ่อปานก็จัดให้อีกห้าร้อยนะครับทางเราไม่เคยเขาเรียกอะไรไม่เคยแบบโอ้โหพี่เอ้ยนะครับนะพระแบบนี้ไม่เคยเร่งนะครับนะเราก็จัดให้ตามคำขอนะครับเออจัดให้ตามคำขอครับพี่นะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม นะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม นี่ดูเนื้อเนี่ย นะครับพิมพ์นิยมพี่ต้องดูเนื้อเนี่ยโอ้โหพี่ดูรอยพาดดิ นี่นิยมนะ ช่อเดิม เห็นไหมนิยมนะช่อเดิม สามร้อยบาทนะครับ อุปคุตครับพี่นะครับอุปประคุตถือบัวนะครับอุดข้างอ่าอุดข้างครับพี่มีกิ่งนะอุดข้าง เฮ้ยนี่เก่ามากอ่ะนะครับนะโลหะเดิมๆสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทแล้วก็พระอ่าองค์นี้พี่นะครับเป็นพระคล้ายๆสายกำแพงเพชรนะพี่นะครับลีลาเม็ดขนุนนะดูเนื้อดิ นะครับกำแพงเพชรจ๋าอ่ากำแพงเพชรจ๋าสามร้อยบาท นะครับ หลวงพ่อโบยนะครับองค์นี้ครับพี่นะครับขุนแผนหล่อโบราณครับพี่นะครับหลวงพ่อโบยวัดมะนาวครับพี่นะครับพี่ดูคราบนะคราบดำๆนะ คราบร่องรอยการหล่อนะครับคราบดำๆเนี่ยพี่เห็นไหม เห็นไหมคราบร่องรอยการหล่อแล้วดูเนื้อเนี่ยโอ้โหละเอียดเนียนตาเหลือเกินเลยนะครับเชื่อมห่วงไว้แขวนไว้ใช้เองด้วย สุดจะคลาสสิกเนี่ยพี่จ๋าสุดจะคลาสสิก สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทแล้วก็วัดริงขบครับพี่นะครับองค์นี้นะนี่ดูเนี่ยวัดริงขบเนื้อสวยๆพี่นะครับรูเสียบเดิมเนี่ย เห็นไหมเนื้อสวยๆเลยพี่นะครับรูเสียบเดิม สามร้อยบาทนะครับ สามร้อยบาทแล้วก็องค์นี้พี่นะครับองค์นี้จะเป็นอาจารย์เปิงครับพี่นะครับเนื้อดูดิแล้วดูทองดิอ่าดูเนื้อแล้วดูทองนะอาจารย์เปิงครับพี่ พระปิตาอาจารย์เปิงเนี่ยดูเนื้อดูทองดูมวลสารได้เลยนะครับสวยเดิมธรรมชาติ อาจารย์เปิงเอาเก้าร้อยบาท นะครับพระปิตาอาจารย์เปิงนะครับขอเก้าร้อยครับพี่นี่เดิมแน่นอนนะครับดูได้เลยพี่นะครับเดิมแน่นอนไปเทียบพิมพ์ดูได้นะอาจารย์เปิงขอเก้าร้อย ครับผมว่าพี่ๆน่าจะเข้าใจแล้วล่ะนะเปตาอาจารย์เปิงหายากนะครับไม่ค่อยได้พบเจอพี่ องค์ต่อไปนะครับองค์นี้ปู่สุขปากคลองมะขามเท่ารอโบราณเนี่ยพี่ ดูแทงเข้าหลังดินะครับรอโบราณเดิมๆเลยพี่นะครับเขาเรียกว่าหลังเพชรปะ แทงเป็นเหลี่ยมเหมือนเพชรเลยเนี่ยนะครับเออหลังเพชรใช่ไหม เอาห้าร้อย เนี่ยหลังเพชรเอาห้าร้อยบาทนะครับหลวงปู่สุขกับพี่ตัดชิดปากคลองมะขามเท่า ห้าร้อยบาท นะครับ ถูกพระเดิมๆทั้งนั้นเลยพี่วันนี้จัดให้นะครับ ไปต่อครับพี่ยาวๆไปเลยนะครับนะเออยาวๆไปเลยพี่นี่เลยพี่ดูเนื้อเนี่ยองค์นี้ชื่นชอบมากนี่ดูเนื้อคือพระแท้ๆดูง่ายเห็นไหม เนี่ย หลวงปู่ทวดครับพี่ศูนย์ห้าเนื้อนี้นะและด้วยความสวยด้วยความเก่าแบบนี้นะนะครับและด้วยที่แบบว่าจบง่ายๆเนี่ย น่าเอาไว้ใช้เลยเนี่ยองค์นี้เอาเก้าร้อยครับพี่นะหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน อันนี้เขาเรียกว่ามาตรฐานนะครับนะเออมาตรฐานดูดิ สวยมากนะครับศูนย์ห้าแน่นอนนะครับเนี่ยดูเนื้อดูพิมพ์ดูทรงดูใบหน้า เก้าร้อยบาท นะครับองค์นี้นะขอเก้าร้อยบาทนะครับ สวยเดิมธรรมชาติ นะครับพี่ๆสวยเดิมธรรมชาติจริงๆเก้าร้อยบาทนะครับ เก้าร้อยบาทแล้วก็เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญของหลวงพ่ออันนี้เป็นหลวงพ่อพวง นะครับเหรียญหลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดนครับพี่ นะครับเห็นไหม เหรียญสวยเหรียญธรรมชาตินะครับหลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดน เนี่ย สองสี่เจ็ดศูนย์พี่นะครับเอาห้าร้อยหลวงพ่อพวงนะ วัดหนองกระโดนครับพี่ เหรียญสายเหนียวนครสวรรค์ห้าร้อยบาทนะครับสายเหนียวนครสวรรค์เนี่ยพี่ไม่ควรพลาดโดยเด็ดขาดนะครับห้าร้อยบาทเท่านั้น นะครับอันนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินครับพี่นะครับเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับโอ้โหพี่ดูคราบดินเด นี่ครับพี่แนวหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ ก้นเดิมก้นธรรมชาติด้วย เอาห้าร้อยบาทนะครับขี้ตาพี่ จัดได้จัดนะเอาไปห้าร้อย นี่ครับพิมพ์ขี้ตา ห้าร้อยบาท นะครับ พิมพ์ขี้ตาห้าร้อยแล้วก็องค์นี้นะครับเป็นพระลีลานะครับเดิมๆแบบนี้เลยพี่ เห็นไหมดูดิ นะครับองค์นี้เป็นของหลวงพ่อโบยวัดมะนาวนะลีลานะ ว่าดูง่ายสบายตาแต่แค่ว่าพระไม่ได้สวยนะพี่นะ ช้ำแบบนี้พี่เอาไปใช้พุทธคุณได้นะครับช้ำๆแบบนี้แหละพี่เอ้ยนะครับเอาไปใช้พุทธคุณได้ เอาเก้าร้อยบาทนะครับองค์นี้นะ เก้าร้อยบาทนะครับช้ำๆแบบนี้แหละพี่ดูง่ายนะครับเอาเก้าร้อยบาทนี่ครับองค์นี้เป็นพระลีลาหลวงพ่อโบยวัดมะนาวนะครับ แล้วก็วัดเกตครับพี่นะครับวัดเกตเจ็ดชั้นครับพี่นะครับพี่ดูเนื้อแล้วกันดูเนื้อดูมวลสารดูร่องรอยการใช้งานนะครับดูหน้าดูตาเนี่ยดูผิวด้านในแล้วกันหนึกนุ่มดูง่ายสบายตานะครับองค์นี้เหมือนจะมีคราบด้านหน้านะครับนะคราบร่องรอยการใช้ครับพี่เนื้อใสหนึกนุ่ม เห็นไหมคราบร่องรอยการใช้และเนื้อที่ใสหนึกนุ่ม วัดเกตองค์นี้นะ ผมแบ่งให้เลยนะเช้าๆนะไปสามร้อยอ่ะ เนี่ยแบ่งปันให้พี่นะครับพระปิตาสายใต้พิมพ์ปั้นนะครับพระปิตาสายใต้พิมพ์ปั้นนะ เนื้อทองแดงเถื่อนเนี่ยพี่นะครับพิมพ์ปั้นนะดูดิการปั้นยันแต่ละองค์นะพี่นะนับการปั้นแต่ละพิมพ์ไม่เหมือนกันหมดนะพี่เป็นสไตล์เป็นศิลปะและเป็นเอกลักษณ์ ห้าร้อยบาท นะครับสำหรับองค์นี้นะครับขอห้าร้อยบาท นะครับ โอ้พี่จริงๆเลยพระแบบนี้นะพี่นะครับสวยๆเดิมๆแบบธรรมชาติแล้วก็องค์นี้ดีกว่านะครับองค์นี้เป็นของหลวงพ่ออันนี้เป็นหลวงพ่อเดิม นะครับเป็นพระปิตาเนื้อเมฆพัดสองหน้าหลวงพ่อเดิมครับพี่แล้วเลี่ยมแบบวินเทจด้วยนะ นะครับได้เลี่ยมได้วินเทจมาเลยเอาห้าร้อยบาทนะครับ อันนี้ต้องใช้คำว่าได้เลี่ยมได้วินเทจมาเลยพี่เอาไปห้าร้อยบาทนะครับ ห้าร้อยบาทแล้วก็รายการสุดท้ายไปแล้วท้ายสุดครับพี่นะครับองค์นี้นะ นี่ หนึกนุ่มเลยพี่นะครับองค์นี้เป็นสมเด็จวัดระฆังคาบน้ำมันตังอิ้วเดิมเนื้อกระยาศาสตร์ คราบน้ำมันตังอิ้วเดิมครับพี่เนื้อกระยาศาสตร์นะน้ำมันตังอิ้วคือรอยจ้ำส้มเห็นไหมจ้ำส้มๆเนี่ยมันจะเป็นใบหน้าตรงช่วงอกนะครับดูดิเส้นซุ้มเนี่ยจ้ำส้มๆคราบน้ำมันตังอิ้วตัวประสานด้านหลังกระดานเดิมด้วยดินี่กระดานเดิมแบบกระดานธรรมชาติเนี่ย กระดานจะไม่คมพี่กระดานจะหมดจนแบบว่าเขาเรียกอะไรทื่อไปหมดแล้วอะเออทื่อไปหมดแล้วพี่ เจ็ดร้อยบาทเอานี่ครับเช้าๆของเรานะครับในวันนี้นะครับองค์นี้ขอเจ็ดร้อยบาท นะครับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆสนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงก็มาหาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ